สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลนะคะ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้เก่าแบบบ้านๆเก่าชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ฝักก็จะรัดด้วยหวาย เล่มนี้ก็จะไปรัดหวายมาใหม่นะคะ ฝักมีรอย ลงอักขระไว้นะคะที่ฝัก ใบมีดเป็นเหล็กดำนะคะ แต่ใบมีดไม่ได้ลงอักขระไว้ลงไว้ที่ฝักอย่างเดียวนะคะ เป็นมีดเก่ามีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม กลั่นแน่น จานตรงกลั่นก็ลวดลายสวยงามนะคะ เก่าแบบชาวบ้าน ใบมีดจะคมนะคะ ความยาวเฉพาะใบก็7 นิ้ว รวมด้ามฝัก 11 นิ้วกว่า ใบมีดไม่ได้ลงอักขระไว้ลงไว้ที่ฝักอย่างเดียว วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ เข้ามาชมแล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0926629665 รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ